Mu-X หล่อๆนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสี่ ครับ สามพัน Navigator ครับ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด นี่ครับผมมีช่วงล่างโช้คสปริงโหลดให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีท่อซิ่งคันนี้ไม่ต้องแต่งแล้วนะครับนำไปใช้ได้เลย ลดราคาพิเศษครับเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับจาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ได้รถหล่อๆสภาพดีๆไปใช้นะครับคุ้มค่าครับนี่ล้อแม็กก็สวยสเกิร์ตก็สวยมาดูห้องเครื่องนะฮะ นี่ครับแต่งเบาๆครับ ไม่เลอะเทอะครับรถไม่มีชนเลยนะ คานหน้าเดิมๆนะครับผมฝาโปร่งคาร์บอน ไฟเบอร์นะฮะนี่ล้อสวยภายในเป็นเบาะทรงสปอร์ตครับ มีเกจวัดเรียบร้อยครับมีจอนี่ครับผมเลขไมล์ประมาณ สองแสนนะฮะ รถสวยนะครับผมรถไม่โทรมไม่ช้ำไม่เน่านะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากครับ อย่าคิดว่าซื้อไม่ได้นะครับคุยกันก่อนทางร้านยินดีสู้ทุกคันดันทุกเคสครับขอบคุณครับ